สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางศิลป์เบิร์ด Official นะครับวันนี้ เราจะไปพักแรมกันที่ วัดป่า เอียงก็
โชติการาม
วัดป่าโชติการามนะครับ โอ้ เดี๋ยวใส่
สั่งให้กลับรถ
บอกกลับบอกไป โอ้ส่วนเขาเขาจะเขาไส้นี่แหละ ไปนะครับมันไปเข้าทางโน้นนะครับ
เขาซอยหนามันก็ได้ เขาซอยหนามันก็ได้ หมองยูเทิร์น ไปเลย
เลี้ยวขวาไปพูดแล้วไหม
อืม
เลี้ยวขวาไปเราไปเลี้ยวขอไปขอทางผล
เออ
นี่นะครับถนนหนทางไปที่พระแรมของเรานะครับ
อยู่นี่
โอ้ยมองหันไม่มีจะไส้ น้อยๆเลยทั้งอันนี้ก็สายไฟกับตั้มๆเท่าไหร่
โอ้
ขาดไปอย่างเสียงนึงมันหันเห็นอยู่นั่น
เออวันเฮาก็แล้วกันล่ะ แต่เขาสว่าหมอลำ เซเว่นอาจสิส่งอยู่ดอกสองโลนี่
ส่งเนาะ นี่ประสงค์เนาะในเมืองของเราไหม จะหาโลกเขาก็ส่งนี่เหรอ
โอ้ก็แล้วแต่หมอง บางหมองเขาก็บ่ส่ง มีรถพิจาเขามาอยู่ดอก
ห่างจากงานกิโลนะครับตอนนี้ หกร้อยห้าสิบเมตรเร็ว
หกร้อยเมตร สามศูนย์ศูนย์สอง
พูดแล้วมองนานั่นที่ว่ามันสิลัดไปนั่นน่ะเออทางที่แยกเขาเลี้ยวหัวไป
แม่ แม่นครับแม่นครับ ครับ
อันนี้ก็เลี้ยวได้นี่
เลี้ยวเลยครับเลี้ยวครับเลี้ยว ขาสามกีฬานะครับถึงนะครับ
เห็นปะ
แม่นครับ
สีมันเรื่องครับในตัวสีมันเรื่องได้เนี่ยถ้าเขาจะไปเรียนที่ไหนบุ
ที่ว่าการครับ
นะ
ที่ว่าการครับ
เรียนที่ว่าการสีบุญเรืองนะครับ
ใช่ครับผมแต่เขาเลี้ยวขวาครับ
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ป่ะ
ครับผมเลี้ยวขวานี่นะครับผม
สำนักงาน
เลี้ยวขวา เออเลี้ยวขวาหลังโรงเรียนเนี่ยครับผม
อืมเลี้ยวขวานะครับเนาะ
เลี้ยวขวาครับผม
เลี้ยวขวาเข้าใน ก็จะไปมังงอกมังยักข้างในหมู่บ้าน
ไม่มีครับไม่มีมางอกมาแงกครับผม
แล้วเลี้ยวขวาลงใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาลง นี่ โรงเรียนนี่เป็นตะลินง่ายเลยสนามนี่
นู่นนะครับพระธาตุนะครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ เป็นตะไปบ่
เดี๋ยวสายต้องไปเป็นไงเดี๋ยวไป
เออไปใส่ดีกว่า
เดี๋ยวไปอีกเลย
ไปใส่ก็ได้
มันเป็นไงไปอีกพี่มึงที่หรอ
พี่เพิ่ง ไปใส่ละไปใส่ ร่างกายงอกันอยู่
เอาไปใส่หนึ่งกลับขึ้นมาไงก็ดิ
ครับผมถูกต้องครับ บัตรมอไต่นี่ โอ้ยตอนกูอยากให้มาบ่มาเนาะเอ็ดมาไอ้มินนี่ก็
เลี้ยวนะเลี้ยวนะเลี้ยวนี่เห็นปะ
แมน
เออน่าจะกว้างกว่าอยู่ นี่ครับรถห้อยเลยครับ
นี่ครับ
รถอะไร นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย
บัตรมอไต่ครับ ว่างๆบ่เนาะเช่าได้บ่เนาะ
อืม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  อืมอืมงาสั่ง ทั้งปีกให้ส่งห้วยพัสดุไม่ส่งปีกพร้อมดิ
นี่
ดิ
สองปี
เอาจากสองโลเลยบ้างนะ
สองโลก
เอาปลายปีกนะมันจะอร่อย นะครับพี่น้อง อ่าจุดหมายของเราอยู่ใช่แล้วพอถ่ายวันเห็นแหลมๆงามๆไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
ทางออกจากมันขึ้น
โอ้มีหนูเปล่า สีเบลืองมีหนูหรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> ไปดูที่สมหา
บอกว่าเข้าเส้นบุญไหม ตรงเข้าวัดเลยเลย น่ะ ไฟเลยค่ะ เส้นนั้นน่ะ
นี่นะครับนาคุณยายปะนะเอา
ไฟเลยจ้ะ
เอา
ขวา
ฮะ
ถามผมมานี่
หากว้างเจียบปั๊มเลยนะ
ก็โผดคักแน่เธอได้บัดนี้
นี่แหละครับมา หาคนแง่ทะเลแบบเนี้ย
ป่าวัดป่าดีเนาะ
ฮะ วัดป่าเนาะ
วัดป่าก็โผดคักเนาะ
มึงเรียกว่า
วัดป่า วัดที่เคยเป็นป่า
เอ้ย หาของปลอมทะเล
เลี้ยวซ้ายขึ้นวัดก็ได้หรือตรงมาทางผม เนี่ยเขานี่เขาล้างวัด
โอ้
อันนี้เขาล้างวัด ตรงพุ่งเขาหนาวัด
จอดถึงแล้วครับ
อันนี้เมน
อ่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่
ลมอย่างเงี้ย
เออจีบอดบิน โอ้ย
มือแรงอีกแล้ว มือแรงแล้วเธอเป็นผัวกระเทย
พระทำทั้งนั้นเลย
เออพระธรรม
แรงอีกแล้วจะเป็นผัวกระเทย
นี่ครับพระพระถ้ำพระถ้ำ
นี่นี่นี่เดินอยู่นี่เดินเดินพระธาตุ
เอาเลี้ยวขึ้นนี่เลยนะครับ
มาเหลียวนี่คือนี่พูน
หืม
เขาอยู่จะอยู่นี่พระธาตุมันเกี่ยวกันนะนี่พระธาตุเนี้ย
โอ้โห
นี่นี่รถนี่จอดนี่ก็ได้
หืม
แก้วขึ้นนี่ก็ได้
นั่นไหมเขาอยู่ทั้งผุนไหม
ขึ้นนี่บอกขึ้นนี่ขึ้นนี่
รถบัสไปทางไหน เอา ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดี